สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะฮะสำหรับวันนี้จะพามาดู dungeon นะครับรายวันนะก็เป็น dungeon อีก dungeon หนึ่งนะครับที่ผมจะพามาแนะนำนะครับก็อย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ขอฝากช่องใหม่ด้วยแล้วกันนะฮะ Plern Zone Gaming นะอันนี้ทำสำรองไว้นะครับเผื่อช่องหลักเรามีปัญหานะครับผมก็ฝากกด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อีกช่องนึงจะเป็นอ่า Plern Zone ยูไนเต็ดครับเป็นเกมฟุตบอลนะใครสนใจก็ไปกด subscribe กันได้เลยนะฮะอ่ะเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะครับอ่าทำไมนะครับถึงผมถึงต้องเปิดช่องสำรองใช่ไหมก็คืออ่าเนื่องจากว่าอ่าสองอาทิตย์ก่อนผมโดน YouTube แบนไปนะฮะผมแล้วก็ถือว่าเราทำผิดอีกครั้งนึงเนี่ยมันจะโดนปิดช่องนั่นเองครับซึ่งอ่าคลิปที่มันผิดเนี่ยเป็นคลิปแบบว่าสอนลงเกมสอนลง mod ต่างๆนะซึ่งผมก็ได้ลบทิ้งไปหมดแล้วนะฮะก็ฝากไป support กันด้วยแล้วกันนะอ่ะโอเคนะครับก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับก็เข้าไปที่นะครับการผจญภัยนะครับนี่ครับไปที่ Daily Dungeon นะก็เลือกไปที่อันที่สองนะครับเป็น EXP Dungeon นะฮะนี่ครับก็จะเป็น Dungeon ที่เอาไว้ฟาร์ม EXP นะครับมันจะได้เป็นพวกขวดน้ำยาตรงนี้นะฮะก็จะเป็นพวก Sweet Ice Water นะครับเนี่ยได้ EXP นะครับก็ หนึ่งพัน นะครับไอขวด soda pop ได้ สามร้อย นะเออเราก็ต้องเข้าไปเล่นครับสีม่วงจะได้ หนึ่งพัน นะครับผมก็ตอนนี้ผมเลเวลสามสิบห้าครับสามารถลงได้ชั้น Easy นะก็ต้องท้าทายชั้น Easy ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ทางขวาบนนะฮะจะเป็นในส่วน ranking นะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้นะก็ยิ่งแล้วครับระดับเลเวลสูงนะครับมันก็จะได้ของรางวัลที่ดีขึ้นนั่นเองนะฮะอ่ะว่าแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปลองดูกันนะครับจัดทีมลุยก็ไม่ยากครับตรงนี้นะฮะก็สู้ไปนะครับมันก็จะมีหลาย wave อยู่เป็นดิกด้าทั้งหมดเลยเป็นห้า wave นะฮะก็ต้องชนะ monster ทั้งหมดยี่สิบตัวนะครับมันเขียนอยู่ข้างบนนะนี่ครับอ่ะเดี๋ยวได้ยามาได้ขวดมาเพียบเลยนะนี่ครับนอกจากน้ำยาพวกนี้ปกติมันก็ฟาร์มได้จากด่านผจญภัยแหละนะครับแต่มันก็สามารถฟาร์มจาก dungeon ได้นะเออเลเวลเอาไปอัพเลเวลได้เลยนะฮะจะได้ขึ้นไวๆเด้อนี่ครับเอาไว้ใส่ให้ Pokemon เนาะตรงนี้ส่วนการทำ quest ทำอะไรเนี่ยมันก็จะได้ตามอ่า อี พี ตัวละครนะโอเคสิบแปดตัวเหลืออีกสองตัวเท่านั้นนะครับตัวสุดท้ายเรียบร้อยก็จบไปแล้วยี่สิบนะครับผมอ่ะไอเทมที่เราได้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับโห ได้ Sweet Ice มาหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยแก้วแล้วก็ Fresh Water อีกหกนะฮะ โอเคครับ อ่ะพอด่านต่อไปเลเวลไม่ถึงใช่ไหมผมก็ใช้ Blitz แล้วกันก็คือกวาดล้าง Easy ไปเลยนะครับ นี่ก็จะได้มาอีกร้อยกว่านะครับเบ็ดเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับในหนึ่งวันลงได้สองครั้งนะ ยิ่งเลเวลคุณสูงนะครับคุณก็จะลงระดับที่สูงขึ้นแล้วคุณจะได้ของที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็อย่าลืมไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ